ว โอ้โห วิ่งเหมือนรถไฟเลย วิ่งไวๆหน่อยเร็ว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  โอ้ยน่ารักมากเลยอะ <laughs> หนอนนะคะเขาเรียกหนอนอะไรนะ
จักหนอนอะไร
แม่หนอนอะไร อีกโอ้นะ ลีนัทนะคะวันนี้มาวัดมาเจอกันอีกแล้ว
Bribing the dogs. <laughs> Bribing the dogs.
ฝรั่งฝรั่ง
Ernest, okay?
Yes, yeah.
Good, good.
Work in the garden.
<laughs> Yes, have you?
Garden ไม่สวยเหมือนของลีนัทเลยค้างผักที่วัดนะคะ
<laughs>
วันนั้นตามปีเตอร์มาดู แล้วก็ไปทำที่บ้าน มาอัปเดตนะคะทุกคน อัปเดตค้างผัก ตอนนี้ผักเกิดแล้วนะคะฝรั่งทึ่งมากเลยโอ้โหปีเตอร์ you look นั่นน่ะนะ a lot เนี่ย โอ้โห เยอะมากเยอะเลยค่ะ เนี่ย โอ้ ไม่เลยนายปีเตอร์ โห มันเยอะมาก ค้างผักแข็งแรงด้วยเนาะ เนี่ยค้างผักแข็งแรงค่ะทุกคน โอ้โห เนี่ย three of them here เนี่ยสามลูกซ้อนกันเลยนะทุกคนเนี่ยโห มันคืออะไรเนาะนี่น้ำเต้าเหรอคะ น้ำเต้าหรือแฟง ป๊าด ดูที่น่ะ นี่ถ้าเกิดย้อยขึ้นไปทางโน้นนะโอ้ฝรั่งทึ่งมากเลย ย้อยขึ้นมาเนี่ยมันต้องแบบห้อยตรงเต็ง เรียกว่าสวยเลยอะค่ะ โอ้อันนี้ลูกใหญ่ ตกลงฟักหรืออะไรเนี่ย ใช่ฟักไหมคะหรือว่าเป็นอะไร น้ำเต้าบางคนบอกน้ำเต้าเห็นคอมเมนต์คราวที่แล้วเขาบอกน้ำเต้านะคะ โห ดกมาก ฝรั่งกลับมา ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้ฝรั่งทำค้างผักที่บ้านแบบนี้แหละค่ะแต่ว่า ทำแบบประหยัดเนื้อที่ไม่ทำใหญ่เหมือนอันนี้ อ๋อช่วยผัก โอ้ช่วยให้ผักไม่ให้ผักย้อยนะคะ Must be inside here เนี่ยโอ้ yeah อ๋อ อ๋อเขาจะได้ไม่ร่วงดินเนาะ โหนี่ก็อีก คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้นะคะว่าคือผักอะไร น้ำเต้าหรือว่าฟักแฟง แต่เยอะมากค่ะ โอ้โหไม่น่าเชื่อนี่ถึงนี่แล้วอ่ะโอ้โหนี่ยาวนี่แล้ว คอยดูนะคะเดี๋ยวก็ถึงกัน ฝั่งนู้นอีก เนี่ยค่ะ เต็มเลย โอ้ ฝรั่งสนใจนะคะเลียนแบบพระนะคะเรามา ถวายเพลพระที่นี่ประจำอะค่ะ ฝรั่งร้อนนะคะเนี่ย <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีเด้อจ้า โอ้ยสวยมากเลยค่ะมีผักเยอะนะคะหลายอย่างเลย